Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait
Traktkantarell นะคะ
another day.
ใหญ่มากเลย น่ากินมาก
How we watch things that kids walk away.
เอาสิ คะ เดี๋ยวเราก็ จะเก็บเอาใส่ถุงต่างหาก โอ้โห ใหญ่อุดม ว้าย จับแรงอ่ะ ใหญ่มาก ป่านี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ อือหือ ขยุมมาเลย ทางนี้เยอะเลย โอ้ย ต้องดูดีๆนะคะ เยอะเลย ตรงนี้ อันนี้ก็ใช่ อุ้ย รถไฟ รถไฟ ต้องทำเบาๆจ้ะ ทำเบาๆ อันนี้เฒ่าแล้ว เหี่ยวแล้ว เน่าแล้ว ทำเบาๆ เอาสิคะ Traktkantarell. เอาถุงมาใส่ต่างหาก ถูกกล่อง ใหญ่ เอางามๆ อันนี้เฒ่าแล้วนี่ จับเบาๆ อากาศดีต้องออกมาสูดอากาศในบรรยากาศที่สดชื่นนะคะ นี่คือ Traktkantarell นะ ก็คือเห็ดขาเหลืองเนาะ ภาษาไทยก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เห็ด Traktkantarell โอ้โห ยิ่งเดินยิ่งเจอนะคะ โห เยอะมาก เก็บ ต้องเอามีดปาด งามๆ เลยป่านี่ ป่านี่เห็ดงามๆ เลยดิ เสียงอะไรอ่ะ ใครอย่ามาขโมยรถฉันนะ ฉันมาเก็บเห็ดเฉยๆ โอ้ย เห็ด เจออีกแล้ว โอ้ ต้องเอามีดเนาะ งามเลย โอ้ งามมาก เหลืออันเล็กๆเอาไว้ให้เขาใหญ่เนาะ ดูเห็ด โอ้ย ขึ้นงามแท้ เป็นผุ่มเป็นผุ่มเลย โอ้โห งามมาก นี่แหละจ้ะ โอ้ย ใหญ่โพดไม่กล้ากินดอก เยอะมากเลยนะคะ เห็ดอันนี้เริ่มขึ้นเยอะมาก เนี่ย โอ้โห งามๆเลย เต็มไปหมดเลย นี่ เต็มไปหมดเลย โอ้ เอาตะกร้าไว้ในรถ อุ้ย ขึ้นเต็มไปหมดเลย เนี่ย ไปห้องเต็มเลย เห็ดอันนี้ขึ้นเยอะมากเลย เนี่ย ขึ้นเยอะมากเลย โอ้โห ไปตรงนู้น นู่น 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 นี่ นี่ ไปนู่น ไปนู่น โอ้โห จะไปหมดไหมเนี่ย จะไปหมดไหมเนี่ย มีคนมาหาเห็ดด้วยแฮะ แล้วต้องไปทำที่บ้านอีก นี่นะ Traktkantarell ได้มาเยอะเลยนะคะ นี่เลย นี่คือเห็ด Traktkantarell นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ก็ได้เก็บมานิดนึงนะคะ มีเยอะ มีเยอะ แต่ว่าเอามานิดเดียวอันนี้ อันนี้ก็เห็ดแต่หนังไก่นะคะ